หมูย่างจ้า หมูย่างใส่ลงไป
อ่าเรามาดูนะครับ นี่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 อ่า
ใส่กิมจิลาวเอ้ยกิมจิไทยลงไป กิมจิอีสาน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำจิ้มสุกี้รสแซ่บ อื
อ่า
ม อ้ำ
เสียงกินน่าอร่อยมากเลย
ไม่ใช่เสียงเรานะ โอเคผ่าน
เอฟเฟกต์นะ ตามด้วย กุ้งกุ้งไปไหน <laughs> เดี๋ยวแต่อ่ากุ้งอยู่นี่กุ้งอยู่นี่ กุ้งตดตดเอ้ยไม่ใช่กุ้งสดสด ต่อด้วยหอยจดจด
อ้าวมาทางนี้แล้วเหรอทีนี้
เอามาจากทะเล
อืม
เก็บมาจากทะเลเหรอ
อืม ทะเลดอนสะพาน
วันนี้เรานะครับเดี๋ยวเราพาไปดูไปดูหม้อหม้อหม้อ หม้อผักดองนะครับเขาเรียกอะไรผักดองเหรอ
ต้นหอมดอง
ส้มผักส้มผัก
อ๋อส้มผักส้มผักนี่เราทำเองนะครับนี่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 
ผักส้ม สาจ้า
กิมจิอีสานแป้งแนว หม้อไปแหก นี่ เราก็บีบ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 เราก็ใส่อะไรนะใส่เกลือใช่ไหม พอใส่เกลือเราก็ใส่น้ำข้าวลงไปแล้วก็หมักไว้ปิดฝาปึ้งปึงผ่านไปสองวันนะ แล้วเราก็เอามาเจี๊ยะได้โอเคนะครับ เอาลองดูอีกทีลองดูอีกที ลองดูอีกทีนึง
คนเรา คนพูดเป็นคนจีน
ใส่ปากเลย
ใส่กิมจิลงไป ใส่ หมูลงไปนะจ๊ะหมูหมูย่างนะจ๊ะ สูตรไม่แดงนะจ๊ะไม่แดงไม่แดงไม่น้อยนะจ๊ะ ใส่ลงไปนะจ๊ะ กินสไตล์เกาหลีเด้อ อืม ใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไป
อืม
ผักดองจะทำให้เราตัดเลี่ยน
อ่า อ่าเดี๋ยวเราจะมีอีกตัวหนึ่งนะให้มีอีกตัวหนึ่ง เราจะต้อง เราจะต้อง
ไม่หนังอ่ะ ไม่หนังอ่ะ
ฮะ ราดด้วย ปลาร้าปลาร้าปลาร้าเทลงไป อ่า ใส่ปลาร้าหน่อยเด้อ ของดีของดี <laughs> อ่าปลาร้าของ อ่า นี่เลยนี่เลยปลาร้าเลยปลาแดกเลย ใส่กับ ผักดองใช่ไหม ยี่ห้ออะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรเนี่ย อ่าดูดิ ดูดิยี่ห้ออะไร
ดีว่าจังเด้
หวานก็มี
อ่
อ
อะไรก็มี
า ยี่ห้อดีว่าจังนะครับอ่าเราลองดูนะครับ
มีทุกอย่าง
แล้วเราก็ใส่ หมูลงไป อ่า
ปลาร้าต้มสุกปรุงรส
ปลาร้าต้มสุกนะครับ
พร้อมเจี๊ยะ
จิ้มลงไปนะครับ
จะเพิ่มความนัวนะคะ
จะเพิ่มความนัวอ่าโอเค
ปกติปกติสมัยก่อนกินปลาร้าตอนตอนนี้มาอยู่ในขวดพร้อมพัชไล
อ่า สุดยอดนี่ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรอ่านี่นะครับ ดีว่าจังนะครับแซ่บ ทุกครัว นัวทุกเมนูอ่า โอเคนะครับวันนี้ก็ เพียงแค่นี้เด้อบายบายสวัสดีครับ